ฉันเปิดตัวได้เท่ไหมเนี่ย อืมเพื่อนตาขอบใจเพื่อน สวัสดีฮะผู้ เอ้ยอย่าแทงกูอีกนะ อืม เอ้ยก็ก็ก็สุดๆนี้มาเลย กูจะขยี้มึงให้แหลก ไป ไม่ทำอะไร ไม่ช่วยมันดิ เออ เอ้ยหันไปทางซ้าย เออไม่เจอแม่งเดี๋ยวเอาเอาไปตีไปกิน บินไป โอ้ยเจ็บหัว โอ้ยมึนหัวไปหมดเลย อืมเด็กเท่ เฮ้ยคุณตำรวจแล้วเอ้ยมาอย่างเท่ๆครับ มา นี่ไงไม้ของมึงขอบใจ มามึงเป็นใครกูฆ่ามึงมาดี กลัวมึงเหรอ มามาดีมาเลย